สวัสดี จะพูดอะไรดีวะ จะค้าหรือขับดี สวัสดีฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับอาร์มคลิปหนึ่งไม่ต้องตกใจว่าเป็นใคร นี่คืออาร์มเอง ผมก็มาในลุคที่เป็นดูแบบสาวเปรี้ยวชิคๆนิดนึง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องอะไร คือก่อนหน้านี้เราพูดถึง เอ้ยไม่ได้พูดถึงสิ คือไปโพสต์ถามหน้าวอลว่า เฮ้ยน้องๆ เอาลิปสีอะไรดีวะ อะไรอย่างนี้ลิปอ่ะไม่ใช่ลิปสีอะไรสิลิปยี่ห้ออะไรที่น้องๆคิดว่าเฮ้ยอยากให้พี่เอามาลองอยากให้พี่แนะนำอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูว่ามันดีอย่างที่เขาว่าจริงๆไหมก็เลยไปได้ลิปตัวหนึ่งมา ซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารู้จักกับเจ้าของนางอยู่แล้วก็คือเจ้าของน้องลูกน้ำใช่ไหมก็ที่แบบว่าทำสเปรย์ร้อน ทีนี้พอมาเจอลิปปุ๊บตอนแรกยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะแต่พอดูสีปุ๊บคุณพระ เธอเลือกสีได้แบบเข้าเทรนด์มากแล้วเทรนด์ปากปีเนี้ย มันคือครอบหมดแล้วอะใช้แล้วแบบ เฮ้ยสีดีวัยรุ่นชอบเว้ยเธอ แล้วนางมามีทั้งหมด6สีที่สำคัญคือราคาดีมากค่ะขอบอกเลยว่าลิปแต่ละตัวเนี่ย อันนี้นี่คือกล่องของนางนะ ราคา300กว่าบาทเธอเลิศแล้วมีทั้งหมด6สีค่ะแนะนำว่า ให้ใช้ทั้งหมด6สีเลยก็ได้หรือเอามาผสมกันก็ยังได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะมาสวอตให้ดูนะฮะมีทั้งหมด6สีนี่เดี๋ยวพี่จะมาสวอตกับแขนให้ดูว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงส่วนตัวเนื้อลิปเนี่ยมันเป็นกึ่งเขาเรียกว่าไงนะ กึ่ง matte matte แต่ไม่แห้งเนื้อดีดีเกินราคาอีกนะพูดด้วยแบบว่าความสัตย์จริงมากเดี๋ยวพี่หยิบสีไหนมาได้ก็จะเอาสีนั้นก่อนเลยนะคะอย่างแรกพี่จะเริ่มมันมีสีนี้ สีโตเกียวเบอร์22นะคะอันนี้จะออกเป็นแนวชมพูนิดนึงไม่รู้จะมองเห็นไหมเอาด้านไหนดีด้านนี้หรือด้านนี้ด้านนี้ <laughs> ด้านนี้ก็ได้นะ เรามาดูสีเบอร์22ก่อนแขนอาจจะดูเลอะนิดนึงนะคะเป็นผู้หญิงที่กล้ามใหญ่มากพูดเลยเธอ อันนี้สีโตเกียวโตเกียวเนี่ยจะออกเป็นชมพูนูดสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะ สีต่อมาไล่เป็นสีไหนดีโอ้ยโอ้ยไล่ไม่ถูกนะคะ สีต่อมาสีมิลานนะนามเป็นชื่อประเทศมิลาน มิลานเนี่ยจะออกส้มเลยค่ะออกส้มแบบปรุ้งปริ้งปรุ้งปริ้งเธอเนี่ย แล้วเนื้อแบบ เธอถ้าเกิดคนปากดำปากอะไรอย่างเงี้ยกบสนิทค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สนิทนะสีต่อมาสีนิวยอร์กนะฮะ นิวยอร์กเนี่ยจะออกทะมึงทึมทึบมากแต่พี่ชอบจะบอกว่ามันสวยมากเธอ มันไม่ใช่ม่วงป่วยค่ะมันเป็นม่วงที่ มันกำลังเทรนด์ตอนนี้ทาปากดำอ่ะนะคะแล้วก็สีลอนดอน ลอนดอน ลอนดอนเนี่ยมันจะไม่เหมือนนิวยอร์กนะ อันนี้คือลอนดอนกับนิวยอร์กแต่สีมันเข้มเหมือนกัน คือนิวยอร์กเนี่ยมันจะออกม่วงๆแต่ลอนดอนเนี่ยมันจะออกแดงเห็นไหมคะแดงแดงเลือดนกอะไรอย่างงี้ แดงเลือดนก <laughs> อะไรนะนิวยอร์กม่วงหัวต่อยอย่างเงี้ยหรอสีบรุกลินนะฮะบรุกลินออกเป็นน้ำตาลนูตุ่นเลย โดยส่วนตัวชอบบรุกลินนะเพราะมีความว่าบรุกลินเนี่ย มันทาแล้วมันขึ้นอยู่เออเห็นไหมบรุกลินนูเธอเป็นตัว ถ้าจะซื้อเราไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อบรุกลินไว้ก่อนนะฮะเป็นสีหลักสีปักปากก่อนแล้วเอาอาจจะเอาผสมกับสีแบบทีเนี้ยสีนิวยอร์กสีอะไรเงี้ยได้เธอ แล้วต่อมาก็มอลโคนะคะมอลโคเธอมอลโคก็ออกม่วงมอลโคเนี่ยออกสีม่วงม่วงเลย ก็จะทาไปละม่วง แอบเห็นปะเห็นปะเห็นปะมีทั้งหมด6สีนี่ทาแล้ว เห็นไหมแล้วสีนางเนี่ยลงแบบพี่ปาดเนี้ยปัดปุ๊บคือติดแล้วค่ะ ติดดีกบปากมิด แนะนำมากเป็นลิปสติกปกติไม่เคยรีวิวลิปสติกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตัวนี้แบบถ้าเกิดใครที่ชอบแบบอะไรที่เป็นแฟชั่นอะไรที่มันดูแล้วเฮ้ยมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเลิศทีนี้เธอเราจะมาพูดอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องมีการทาให้ดูด้วยสวอชไม่ได้ก็ต้องสวอชกับปากเอาสีอะไรดีสีอะไรดีเอาสีอะไรดีอ่ะนึกไม่ออก ตุ๊ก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 นี่เอาสีนี้นะ ลืมมาเดี๋ยวนะฉันลืมชื่อสีฉันแกะก่อน นี่ดึงที่ดึง มาฉันขอเอาสีนี้ดีกว่านะฮะ สีของมิเอ้ยสีมิโอละสีโตเกียว แต่ว่าเดี๋ยวทาให้ดูทั้ง6สี แต่ว่าที่ทาให้ดูเนี่ยจะทาแค่สีนี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าทาเยอะหมดในคลิปนั้นอาจจะนานไปถึงวันพรุ่งนี้ได้นะคะ วิธีการทา ถ้าเราซื้อมาทาตัวเองเนี่ย ทากับแท่งไปเลย ให้จบนะอยู่ งานมันดีเว้ย ลิปมันสวย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ กับสี บอกรุ่น กับสีนี้ที่เห็นไหมทำให้เราดูแบบว่ากลายเป็นคนที่ลุกกำมากกับสีโตเกียว ไปลองดูซารับรองว่าสีโตเกียวเลิศจริงอะไรจริงนะคะ แล้วเดี๋ยวลองไปหาซื้อกันนะครับ ลวกอีกแล้วช่องทางการซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามีตัวแทนนางเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยสีอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ไปลองดูละกัน แล้วก็ถ้าอยากดูว่าทั้ง6สีเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูวิดีโอตอนท้ายดีกว่าว่าพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันละทั้ง6ลุคเลยว่าเฮ้ยพอทาแล้วแบบมันเป็นไงวะ strong ไหมนะคะ